ไอ้น้อง แกผมยาวหรือผมสั้นฮะ อืมผมเหม็นว่ะ
อีการ์ดกูบอกให้มึงแต่งตัวธรรมชาติ อันนี้อะไรของมึงเนี่ย มึงมาในธีมอะไร
ไม่ตองต้นกล้วยก็ธรรมชาติปะไม่ธรรมชาติตรงไหน
รู้ไหมครับ ยิ่งทำงานหนักก็ยิ่งเป็นคนที่มีค่านะครับ
มีค่ายังไงเหรอ
ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถนะครับ ค่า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  ไอ้ง่วงอะ ทั้งคืนนะไม่ได้นอน ทั้งคืนนะหัดนอนมั่งนะ กลางวันจะได้ไม่ง่วงรู้เปล่า โอเคเดี๋ยวไปก่อน
น้องบัวว่างไหม
กูไม่ใช่บัว อีบัวมันไม่อยู่
ไอ้หนูมึงกินอะไรเข้าไป มึงคายออกมาเลยนะ เอาเฮ้ย กูจะระเบิดบ้านมึงถ้ามึงยังไม่เลิกกินนะไอ้หนู งั้นก็เอางี้นะไอ้หนู กูจะให้เงินมึง แล้วก็ให้ช็อกโกแลตของกูไปกินเองแล้วกันนะไอ้หนู มึงกวนตีนกูเหรอวะ
คำนี้อ่านว่าอะไร ก๋วยเตี๋ยวมึงจะลากเสียงทำไมเนี่ยมันอ่านว่าก๋วยเตี๋ยวเฉยๆไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว แฮ่ในที่สุดมันก็ติดคำสาปก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
มึงกินไอติมเยอะขนาดนี้ มึงไม่กลัวเป็นเบาหวานหรือวะ
กลัวได้ไงอ่ะ เป็นอยู่แล้ว จัดเลย
เมื่อคุณได้จักรยานใหม่แล้วอยากจะอวดเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวานสองพันอ่ะ อ้าวเรียบร้อย